สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับหน่อยพากินอีกแล้วนะครับ วันนี้หน่อยพากินจะ เสนอเมนู อะไรอ้วน
น้ำตกหมู
น้ำตกหมูนะครับ
แต่เราไม่ได้ย่างเราจะไปดาดกระทะ
น้ำตกหมู เดี๋ยวมาดูวิธีการทำนะครับ ก่อนอื่นเราก็หั่นเนื้อก่อน นี่ครับ เราก็
หมักใส่
หมักให้มันออกรสนิดนึง ใส่น้ำมันหอยลงไป
นิดนึง
นะครับ ให้มันออกรสหวานๆนะ วันนี้เราจะเอาใส่กระทะนะครับ เพราะเราไม่ได้ก่อไฟ น้ำตกแบบรวดเร็วนะครับ แบบทันสมัยนิดนึง
ถ้ามีเวลาก็หมักไว้ประมาณ30 นาทีหรือ15 นาที
หอมน้ำมันหอย นะครับ นี่นะครับ หมักง่ายๆนะครับ เราจะใช้วิธี ดาดกระทะให้มันสุกให้มันนั่นนะ เพราะเราไม่ได้ ก่อไฟนะครับ เราจะใช้วิธีนี้ หรือไม่ก็ไปเวฟก็ได้นะครับ เราก็ใส่เนยไปเพื่อไม่ให้มันติดกระทะ เนยมันจะออกหอมๆหน่อย ดาดกระทะนะครับ เขาเรียกว่าดาดกระทะให้มันสุกนะครับ นี่ครับ ดาดเหมือนสเต็กเลยนะครับ ทำ รวดเร็วสะใจครับ ดัดแปลงเอาครับ นะครับ เดี๋ยวเรามากลับดู เนี่ยครับ เนียมแรเลยครับ หอมครับหอมกลิ่นเนย
เหมือนย่างเลยนะ
ดู ว่าสีสันเป็นไง ไม่ต้อง ถ้าใครชอบแบบ ก่อถ่าน ก็ดีนะครับผมว่ามันก็ได้รสชาติอร่อยอีกอย่างหนึ่ง นะ แต่อย่างนี้เราทำแบบรวดเร็วอะครับ
มันเร่งด่วน
เร่งด่วน
ในเมืองกรุง ข้างนอกอยู่เมืองกรุง
นี่ครับสวยงาม แล้วก็ไปหั่นเลยครับ ผมแนะนำให้ใส่เนยนะครับเพื่อไม่ให้มันติดกระทะ เราก็กลับ อีกครั้งก็พอแล้วครับ มันจะเหมือนเราย่างเลยครับ แต่เราไม่ได้ย่าง เราดาดไฟไว้ เหมือนทำสเต็กนะ
พอแล้ว
พอแล้วอ้วนปิดไฟ ประมาณนี้ครับก็พอแล้ว หอม รสชาติ เนื้อคงนุ่มคงหวานเนี่ย
เดี๋ยวเราให้มันเย็นก่อนเดี๋ยวเราค่อยไป
เดี๋ยวรอให้มันเย็นก่อนแล้วค่อยไปหั่นนะครับ
เดี๋ยวเรา
ระหว่างที่รอให้มันเย็นเราก็มาเตรียมเครื่องนะครับ เครื่องก็มีผัก
สะระแหน่เด็ดเอาไม่ได้
สะระแหน่เด็ดเอานะครับ น้ำตกต้องเด็ดเอา พอแล้ว สะระแหน่พอแล้ว หอมแล้ว ใส่ตามปริมาณนะครับ นี่หอมผักชีนะครับ สะระแหน่ใส่ไม่ต้องเยอะนะครับ เพราะบางทีมัน กลิ่นสะระแหน่มันออกเยอะมันก็ แล้วแต่คนชอบครับแต่ผมไม่ค่อยชอบสะระแหน่เท่าไหร่ มันออกเยอะมันเหม็นอย่างยาสีฟันนะผมไม่ชอบเท่าไหร่ มันโพดผักเกินไปนะครับจะใส่เยอะ <laughs> สะระแหน่ แล้วก็มาหั่น ใบมะกรูด ใบมะกรูดเนี่ย ขาดไม่ได้เลยครับ ดับกลิ่นคาวดับกลิ่นอะไรหอม เราก็มาหั่นเนื้อนะครับเนื้อหมูนะครับ ที่เราพักไว้ให้มันเย็น ซอยไปแล้วครับนี่ครับ สุกไหม สุกครับ และสวยด้วยครับ แต่ถ้าเราย่างก็ดีนะครับ แล้วแต่ถ้ามีเวลาก็จะย่างนะครับ เดี๋ยวชิมดูก่อน รสชาติเป็นไง อร่อยครับ แล้วเมื่อกี้เราใส่ ซอส หอยแล้วก็ ซีอิ๊วขาวลงไปนิดนึง รสชาติหวานครับนุ่ม น้ำนี้อย่าทิ้งนะ
เทใส่นี่
น้ำนี้อย่าทิ้งนะครับ
เป็นน้ำซุป
เพราะน้ำซุปทำเป็นน้ำ ใส่น้ำนิดนึงครับน้ำตกต้องมีน้ำนิดนึง จะได้ไม่แห้งเกินไป นี่ครับมาแล้วครับ หั่นมะนาว หอมมะนาวครับ เทน้ำนี่ลงไป น้ำนี่แหละผมชอบอร่อยกลมกล่อม ใส่พริก ข้าวคั่วครับ ผงชูรส น้ำปลา
หน่อยนึงก่อนนะ
น้ำปลาหน่อยนึงครับ
เดี๋ยวชิมดูก่อน
แล้วก็ผักลงไป ผักที่เราหั่นไว้นะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากัน โอ้โห หอมข้าวคั่วหอมผัก หอมใบมะกรูดหอมทุกอย่างนะครับตอนนี้น้ำลายแตกแล้วครับ เตรียมนี้ก็ตอนนี้ก็รินเหล้าขาวมันได้เลยนะครับ น้ำลายแตกแล้ว
ชิมนะ
ชิมเลยครับ รสชาติเป็นไง รสชาติเป็นไง
อร่อยนุ่มหอมสมุนไพร
หมูนุ่มอยู่แล้วครับเพราะเราใส่เนยเมื่อกี้ เราหมักนิดนึง
พอแล้ว เอาไปใส่จานให้เหรอ
ตักใส่จานนะครับ เสิร์ฟกับข้าวสวยร้อนๆก่อนไปทำงาน ตอนเช้านะครับ วันนี้ไม่ได้นึ่งข้าวเหนียวนะครับก็เลยไม่มีข้าวเหนียวให้ดูครับ โอเคครับกับเมนูหน่อยพากินนะครับเมนูหน่อยพากินก็คือ
ตกหมู
หมูน้ำตกนะครับ โอเคครับขอบคุณครับฝากกด Subscribe ให้หน่อยพากินด้วยนะครับขอบคุณครับ